วันนี้นะคะมาในธีมฮัลโลวีนนะคะ เมื่อเช้าก็ อิ๋วก็ไปงานมานะคะ ไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ไป present ธุรกิจมาแล้วก็เขามีธีมกันว่าให้แต่งตัวเข้ากับเทศกาลฮัลโลวีนนะคะ ก็เนี่ยนะคะกลับมาละนะ ตอนนี้ก็คือ ต้องมาชำระล้าง นะ เครื่องสำอางที่อยู่บนใบหน้านะคะ ตอนนี้แบบแต่งหน้าแบบเข้มมากๆทุกอย่างคือแบบ <coughs> ใส่ไปเต็มนะคะเมื่อเช้า
แต่งหน้ากี่ชั่วโมงครับเมื่อเช้า
<laughs> แต่งหน้าครึ่งชั่วโมงเอง
นี่
จริง
<laughs>
แบบแต่งไวมากแล้วก็แบบคือถมถมถมคือไม่ต้องการ detail แค่ต้องการแบบให้มันดูมีสีมีสัน แล้วก็ดูมี texture อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่เต็มเลย shading highlight ติดขนตา อันนี้ยังขนตาเบาๆนะ เพราะว่ามันเป็นงานกลางวันไม่ใช่กลางคืน แต่ว่าเขาจัดที่โรงแรม แล้วก็จะมี เมื่อกี้มีเครื่องประดับมีวิกเวิร์กอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเอามาลงให้ดูในเพจนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะล้างหน้า นะคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดล้างหน้าให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่า อาจจะเป็นประโยชน์กับบางคนที่ ยังมองหาพวก cleansing หรือตัวล้างหน้าดีๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวที่อิ๋วใช้วันนี้เดี๋ยวจะยกมาใช้ให้ดูตรงนี้แหละนะคะ ในวันที่ เราแต่งหน้าแบบเนี้ยจัดเต็มแบบเนี้ยนะคะ จริงๆแล้ว การคลีนหน้าให้สะอาดเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆ เพราะไม่อย่างนั้นอะทั้งกาวติดขนตาเอย glitter เอยอายไลเนอร์มันก็จะติดค้างอยู่ในบนหน้าของเราบางทีเนี่ยลงรองพื้นหนานะคะวันนี้ลงแบบปิดผิวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นี่คือหน้าซีดนะ เมื่อเช้านี้คือเต็มกว่านี้อีก นะคะ ก็แอบมีเช็ดออกบ้างนะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็ที่อิ๋วจะ ล้างหน้านะ ก็จะต้องดึงเอาส่วนที่ มันเป็นของปลอมออกก่อนนะ อันไหนปลอมไม่มีอะไรปลอมเลยนี่ธรรมชาติหมดเลย
แต่งตั้งแต่เมื่อไหร่คะพี่
แต่งตั้งแต่เมื่อเช้าตีสี่ตีห้าตีห้า ลุกขึ้นมาแต่งตั้งแต่ตีห้าแล้วก็แต่งแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแหละ นะคะ แล้วก็ไป
เป็นธีมอะไรเนี่ยเป็นผีอะไรเป็นผีอะไรเนี่ย
ประชุม 6 โมงเช้า
ผีอะไร
ธีมแบบผีอะธีมฮาโลวีนอะทุกคนแบบเป็นผีหมดเลยอะแต่ของอิ๋วอะ <coughs> ของอิ๋วอะวันนี้เป็นผีแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ แวมไพร์สาว
อืมไม่มาสาว
เป็นแวมไพร์สาวจริงๆมีเขี้ยวนะแต่แบบ
เห็นก็บอกมีอะไรนะกินลูกกันหมดทุกคนเลยเหรอ
ฮะ <laughs> แบบอันนี้คือ
เลือดนี่กบปากด้วย
วิกนี่คือจะยาวอย่างเงี้ยเลยนะ แต่เพิ่งถอดไปเพราะว่าใส่นานไม่ได้ปวดหัว เนาะ แล้วก็เยอะแยะมากมายเครื่องประดับนะ แล้วก็
เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตามในเพจ
เดี๋ยวอิ๋วถ่ายวิดีโอมาด้วย เดี๋ยวจะเอาลงให้ในเพจนะ อย่างแรกเลยคือเราก็ดึงขนตาออกก่อนเลยค่ะ ขนตาปลอมวันนี้ใส่แบบ3มิติ นี่ค่ะ แบบยาวไม่ใช่หนานะคะอันนี้ เดี๋ยวจะมีวันที่ไปตอนกลางคืนวันนั้นค่อยจัดเต็มนะ อันนี้เป็นงานกลางวันเราไม่กล้าจัดเต็มมาก
ไม่กลางวันนะเช้าเลยนะ
<laughs> งานเช้ามืด พอดึงขนตาออกแล้วนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อิ๋วใช้มา คือเป็นปีแล้วมั้งนะ ตัวนี้คือ giffarine กามาลัต บูเต้ Deep Cleansing Oil นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว cleansing แบบ oil นะ ที่อิ๋วเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าวันนี้แต่งหน้าจัดเต็ม แล้วก็มันมีเครื่องสำอางที่กันน้ำกันเหงื่อ แล้วรองพื้นวันนี้เราใช้รองพื้น stick ลงเลยทั้งหน้า นะ มันจะเป็น matte ทั้งหน้าแล้วมันก็จะติดทนติดแน่นเนาะ รองพื้นตัวเนี้ย ถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่ามันจะติดทนติดแน่น นะ <coughs> แล้วก็ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีนะคะ อายไลเนอร์นะ อายไลเนอร์แบบ เต็มขอบตาบนตาล่างเลยวันนี้ นะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็น oil นะคะ Deep Cleansing Oil เขาจะเป็น oil นะคะ base เขาจะเป็นน้ำมันเลยนะคะ มีน้ำมันมะกอก น้ำมัน macadamia oil นะคะ แล้วก็ jojoba oil อีกอย่างหนึ่งจะเป็นวิตามิน E นะคะ แล้วก็ น้ำมันจาก Tea Tree Oil อะค่ะ อันเนี้ยนะคะจะรวม base ที่เป็น oil ทั้งหมดเลยอยู่ในขวดนี้ แล้ว oil แต่ละชนิดนะคะ มาจากธรรมชาติหมดเลย จะบอกว่า oil ที่ไม่ดีเนี่ยก็มีนะ oil ที่ไม่ดีก็คือมาจาก oil ที่สังเคราะห์ขึ้นมานะคะ <laughs> อันนี้จะเป็น oil เกรดพรีเมียม เพราะฉะนั้นเอามาใช้กับบนหน้าของเราเนี่ย คือเนื่องจากมันเป็นธรรมชาติไง มันก็เลยไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน ทำไมต้องเอา oil มาล้างหน้าใช่ไหม หลายคนสงสัยไหม แล้วหน้าไม่เป็นสิวเหรอ ใช่ไหมนะ ตัวนี้นะคะที่เอา oil มา clean หน้าเนี่ย เพราะว่าตัว oil มันจะเข้าไปได้ล้ำลึกกว่าตัว cleanser ที่เป็นแบบน้ำนะคะ ตัว oil เนี่ยมันเข้าไป เขาเรียกว่า อะไรนะ ซึมเข้าไปเอา base ของทุกตัวที่เอาลงวันนี้คือมันมาจากน้ำมันทั้งหมด แล้วการที่จะเอาน้ำมันออกให้หมดก็คือการเอาน้ำมันเข้าไปล้างมันออก งงไหม <laughs> ไม่งงนะ การที่จะทำความสะอาดได้ดีที่สุดก็คือไปเอาน้ำมันเนี่ยไปละลายน้ำมันบนผิวของเรา แล้วก็ดึงออกนะคะ แล้วตัวเนี้ย มันมีตัว BHA ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตัน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิวง่ายเป็นสิวอุดตันอ่ะ คือ Deep Cleansing Oil ตัวเนี้ยก็เหมาะนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะจะผสมวิตามิน E เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะเวลาเราล้างออกมันจะไม่แห้งตึงเลย นะ เวลาใช้นะคะ อิ๋วจะใช้ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นใช้เองอยู่จะหยดลงอย่างนี้เลย <laughs> แต่อันนี้ออกกล้องเราต้องสวยๆนิดนึง นี่นะคะ ชูขึ้นอีกเหรอ
มือฝั่งมือฝั่งนี้มือฝั่งนี้ไม่เห็น
อ๋อมือบังมือบัง
อ่า
นะคะ จะเป็นน้ำ เป็นน้ำมันอย่างนี้เลยนะคะ เป็นหยดน้ำมันอย่างนี้เลย ใสๆนะคะ กลิ่นละมุนอ่อนๆนะ แล้วเราก็จะเอาทาไปที่ผิวเราเลย อิ๋วจะเอาลงบริเวณส่วนหน้าก่อนนะคะ ตาเดี๋ยวอิ๋วจะเช็ดทีหลัง ดังปิดปิดเลย ใกล้จะหมดละ
ใช้เป็นปีเลยเหรอ
ใช้เป็นปีเลยนะ
โอ้
ถ้าคนที่ล้างทุกวันเนี่ย ใช้เป็นประมาณ 3-4 เดือนเลยแต่อิ๋วไม่ได้ล้างตัวนี้ทุกวันไง
อืม
ปกติเราจะล้างตัวไมเซล่าแล้วก็ล้างด้วยโฟม เอาลงไว้ที่หน้าก่อนนะคะ ปากด้วย แต่ตาอิ๋วยังเว้นไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวตาอิ๋วจะคลีนทีหลัง แล้วก็ปล่อยให้ตัวออยเข้าไปทำละลายกับเครื่องสำอางเราเห็นไหม ว่ายังไม่ได้เช็ดเลยคือตัว
เอ้ยมันเออมันไหลมามันไหล
ออยมันจะทำละลายเลย
หน้ามาใกล้ๆกล้องหน่อย
<sighs> เนี่ยแล้วยิ่งมีพวก glitter เนี่ยล้างยากมากเลยนะทุกคน ถ้าไม่ใช้ oil นี่คือ มันก็จะออกยาก แล้วก็นวดคลึงเบาๆ เวลานวดคลึงอะค่ะ ให้เราใช้แตะน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปนวดคลึงเบาๆ มันจะกลายเป็นน้ำนม แต่เดี๋ยวอิ๋วไม่มีน้ำ อิ๋วจะขอเป็นฉีดสเปรย์น้ำแร่ จะฉีดสเปรย์น้ำแร่ให้อิ๋วมือเปื้อน อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้มา
ฉีดที่ผิวหน้า
คิดที่ไหนอยู่หน้า
ที่หน้าเลยค่ะ
ยิงสอง พอยัง
นี่ พอ <laughs> น้ำแร่หมดแล้วมั้งอะ
ไม่เป็นไรเราเป็นเจ้าของ
เสียดาย เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าลืมตาได้ไหมตอนนี้ มันจะออกมาเป็นน้ำนม ตอนนี้น่าจะเละๆแล้วนะคะ
ยังสวยอยู่เลย
กินน้ำแร่เข้าตา แต่โดยปกติเราจะวักน้ำใส่ใช่ไหมคะตรงหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้กระดาษทิชชู่เปียกเช็ดออกหรือสำลีก็ได้นะคะ ออกหมดเลย คือล้างจริงๆล้างอะไรก็ออกแต่ว่าอะไรที่มันจะทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากกว่ากันนั่นแหละ ตรงนี้แหละที่เราแบบ concern ที่เราเป็นห่วงนะคะ จริงล้างสบู่ล้างอะไรมันก็ออกแหละแต่ว่า ล้างอันไหนแล้วมัน จะดึงเอาพวกเครื่องสำอางออกได้หมดจริงๆ
ออกได้หมดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ผิวเราก็ดีไง
ไม่ถ้าออกไม่หมด
ออกไม่หมดมันก็อุดตันมันก็เกิด
อืม
สิวเกิดริ้วรอยเกิดหน้าหมองคล้ำ คนที่ล้างแล้วล้างหน้าไม่สะอาดบ่อยๆอ่ะหน้าก็จะคล้ำหน้าบางคนก็กลายเป็นแบบหน้าแห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาบำรุงพวกครีมต่างๆมันก็จะไม่ซึม นะคะทีนี้มาในส่วนของตานะคะเดี๋ยวเกล็ดๆเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันออกยากนะคะเดี๋ยวเราออกทีหลังนะคะ อันนี้ในส่วนของตา อยู่ก็จะเอาละเลง ตาเนี่ยส่วนที่ออกยากก็คือตัวอายไลเนอร์ดำๆนะคุณ 16 คนกี่คนที่เข้ามาชมคะ
16 คน
โอ้ทำไมวันนี้มีคนมาชมเยอะจัง
16 ไลน์ เยอะ
พักเที่ยงเหรอ
ยังไม่พักนะแต่อยากดูอ่ะ
<laughs> ไม่เคยไลฟ์แบบมีแต่ไลฟ์แต่งหน้าใช่ไหม วันนี้นะมีพวกผู้ชายที่ไปงานแล้วแบบ เขามาให้เราแต่งหน้าให้แต่งหน้าผีให้สงสารเขามากเลยเขาไม่มีที่ล้างหน้า <laughs> แล้วก็ไปล้างในห้องน้ำแบบลิปอะไรอย่างเงี้ยอิ๋วเขียนให้แบบแต่ละคน
เหรอ
เรียงแถวกันมาเลยอิ๋วก็แต่งแต่งแต่งเป็นผีให้เข้าธีม <laughs> แล้วแบบเดินมาถามอิ๋วมีที่เช็ดไหมบอกไม่มีเขาก็ไปเอาสบู่ในห้องน้ำอะค่ะ
ขายต่อ
ใช่เอาวนอิ๋วบอกให้เอาสบู่ในห้องน้ำวนวนวนแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำแล้วเช็ดออก บังเอิญว่าเขาไม่ได้เขียนพวกอายไลเนอร์อะไรอย่างงี้มากนะเขาก็เลยแบบ
อืม
เช็ดออกได้แต่มันก็ยังแบบลิปมันติดทนอะมันก็เป็นสีแดง
อืม
ๆขำมากเอ็นดูอย่างเงี้ย
เออนะ
<laughs> อ้วน แต่ละคน นี่นะคะอันนี้คือล้างตา คืออิ๋วเขียนขอบตาเข้มมากเลยนะเมื่อกี้ ทั้งบนแล้วก็ล่างเลย แล้วก็นวดเบาๆอันนี้คือมันเป็นน้ำมันนะคะเข้าตาก็ไม่เป็นไรคือมันไม่ระคายเคืองมันเป็นน้ำมันจากธรรมชาติ คิ้วนะคิ้วบางทีก็เซ็ตพวกเจลพวกกาวไว้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแข็ง ถ้าเราเช็ดออกไม่หมดอ่ะขนคิ้วก็จะร่วงค่ะ แล้วก็กระดาษทิชชู่เปียกลูบออกเลย หรือสำลีชุบน้ำก็ได้นะทุกคน นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมี แค่นี้ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวมีเอาลง cotton bud อีก ตัว cleansing oil ตัวนี้นะคะ สามารถล้างได้ ทุกวันเลยนะ ทุกวันทุกเย็นได้เลยนะ สมมติว่าใครแต่งหน้าหนักทุกวัน แต่ถ้าเราแต่งหน้าไม่หนักเราใช้ตัวไหนแทน ใช้ตัวนี้ได้ค่ะ ไมเซล่าตัวนี้ ถ้าเป็น everyday look นะคะ ใช้ไมเซล่าตัวนี้ เช็ดก่อนแล้วค่อยล้างด้วยโฟมหรือว่าเจลล้างหน้านะ เนี่ยเห็นไหมที่ตาอยู่แบบเขียนขอบตาเนี่ยจริงๆออกยากมาก เนื่องจากแบบมันเป็นเนื้อแว็กอะค่ะทุกคน แล้วเนื้อแว็กเนี่ยมันจะมีความมันความเคลือบเงาอะคือมันจะออกยากแต่อันเนี้ยเห็นไหม ตาเนี่ยแทบไม่เหลือเลย แล้วอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ อยู่จะใช้ cotton bud เช็ดบริเวณรอบดวงตาอีกทีหนึ่ง ไอ้วิงวิงนี่ติดดี <laughs> ต้องใช้น้ำล้างออกนะ วิงวิงเต็มหน้าเลยประกายเต็มหน้า ทีนี้ cotton bud นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เราเอาเครื่องสำอางเข้ายังไงเราก็ต้องออกอย่างนั้นนะปกติคือเราเขียนใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวเราจะ เอามาซับตามรอยที่เราเขียนขอบตาเลย อยู่จะใช้ตัว micellar นี่แหละ หรือถ้าใครไม่มี micellar ก็อาจจะใช้ oil ตัวเดิมนะคะ แต่เรารู้สึกว่า มันออกเยอะแล้วแหละ เราใช้ micellar กิ้งกิ้งนิดนึงเห็นไหม เห็นไหมคะ มันก็จะติดมา ไม่ใช่เอาแบบมือไว้ถูอย่างนี้นะทุกคน ยิ่งมือถูยิ่งทำให้แบบ ระคายเคืองนะคะ รอบดวงตาเราจะเหี่ยวได้ แล้วก็ดึงขึ้นมา กิ้งเห็นไหมเห็นไหมมันยังติดอยู่
ให้แชร์ไปที่หน้าเฟซได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ถ้ามีคนดู ได้หมดเลย นี่นะคะ อันนี้คือการใช้ ไมเซล่านะคะ เช็ดรอบดวงตา นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่แบบเห็นอย่างเงี้ย คิดว่าไม่มีใช่ไหม คิดว่าน่าจะออกหมดแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้เห็นไหม ใช้ cotton bud กลิ้งอีกรอบมันยังติดเลย เพราะฉะนั้นการล้างหน้าเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ พวกเนี้ยเวลาล้างด้วยโฟมหรือสบู่ไม่มีทางเอาออกได้นะทุกคน มันก็จะสะสม ถ้ามันไม่ออกมันจะอยู่ในผิวเรา มันก็จะสะสม ไปเรื่อยๆ เป็นดินพอกหางหมูนะ บางคนก็จะอุดตัน บางคนก็หน้าหมองคล้ำ บางคนก็จะเป็นริ้วรอยผิวแห้งกร้าน นะ พวกเครื่องสำอางเหล่านี้คือ จริงๆแล้วมันก็มีทั้งคุณและโทษ ถ้าเราใช้เราล้างออกไม่หมดนะคะ เมคอัพมันก็จะ ทำให้เราหน้าแก่เร็วด้วย แต่ถ้าเราล้างออกหมดจด ทุกวัน เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เราหน้าเด็กลง ทีนี้ใครบอกว่า ถ้าไม่ใช้เครื่องสำอางต้องเช็ด ตัว cleanser ไหมนะอิ๋วถามนิดนึงว่าถ้าไม่ใช้เครื่องสำอางแล้วเราได้ใช้พวกกันแดดไหม ถ้าใช้ประเภทพวกครีมกันแดดนะคะ อิ๋วแนะนำว่าให้ใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางไปเลย เพราะการลงครีมกันแดดเนี่ย มันก็เหมือนการลงรองพื้นเลยค่ะ ครีมกันแดดถ้าล้างออกไม่หมดก็มีโอกาสอุดตัน ไม่เจาะจงยี่ห้อ อันนี้คือทุกยี่ห้อเลย เพราะว่าการทำงานของกันแดดเนี่ยเขามีหน้าที่หลักก็คือปกป้องผิว มันจะมีพวก ตัวสารกันแดดอะค่ะ อยู่ในผสมเป็นส่วนผสมของครีมกันแดดทุกยี่ห้อเลย ถ้าเราเอาสารกันแดดออกจากผิวเราไม่สะอาด มันก็มีโอกาสอุดตัน เนาะ อันนี้นะคะ มีคอมเมนต์อะไรสอบถามมาได้เลยนะคะ มีใครเข้ามาชมบ้าง ไลฟ์ของเราทุกไลฟ์จะมีแต่คนชมและไม่มีคนคอมเมนต์ <laughs> เราไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ เราไม่รู้จะแก้ตรงไหน อยากให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ทักทายกันบ้างนะ เหงา แบบเวลาพูดไปจะแบบมี คุยกันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ ไม่อยากคุยคนเดียว ช่วงนี้นะคะ อิ๋วใช้เมซล่าเห็นไหม ใช้เมซล่า เช็ดซ้ำอ่ะ ยังติดนะคะ ตัวเมซล่าเองเนี่ยนะคะ อธิบายนิดนึงนะคะ ถ้าใครเป็นแต่งหน้า everyday look หรือแต่งหน้าทำงานทุกวันอ่ะ ต้องมีขวดนี้ติดที่ ห้องน้ำก่อนล้างหน้าทุกครั้งเลยนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็น cleansing water ก็คือเป็น cleansing สูตรน้ำนะคะ เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ผิวที่ระคายเคืองได้ง่าย นะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิว ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไมเซล่าเนี่ยมันจะดึงเอาสิ่งสกปรกหรือว่าเครื่องสำอาง ที่เกาะแน่นอยู่ใต้ผิวของเราเนี่ยออกได้อย่างง่ายดายเนาะ มันเป็นตัวช่วย แล้วก็ตัวเนี้ยเขาไม่ใส่สีไม่ใส่แอลกอฮอล์ ไม่ใส่พาราเบนนะ ลด สิวอุดตันสิวอักเสบนะคะ เมื่อเราเช็ดหน้าดีแล้วเนี่ย การเกิดสิวอ่ะมันก็มีโอกาสเกิดได้น้อยนะคะ ตัวนี้ ตัว micellar ตัวนี้อิ๋วใช้เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 3-4 ขวดเลยนะ คือเช็ด นักรบก็เช็ดด้วยนะคะ ก็คือเฉพาะมือเฉพาะตอนเย็นนะคะ ก่อนล้างหน้าทาครีมก่อนอาบน้ำตอนเย็นเท่านั้น ตอนเช้าไม่ต้องเช็ดนะ แต่เนื่องจากแบบเราใช้จนมันติดอะถ้าไม่มีคือล้างหน้าไม่ได้เลยจริงๆ นี่ glitter ออกหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นหน้าสดแล้วนะทุกคน glitter ติดสำลีเต็มเลย glitter นี่ ร้ายกาจเลยนะเนี่ย มันออกยากเหมือนกันเนาะ แบบมันเป็น glitter แต่งหน้าเด็กๆไง เนี่ยเวลาแต่งหน้าให้เด็กต้องระวังนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เช็ดหน้าให้เด็กได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ เช็ดหน้าให้เด็กๆได้นะคะ ถ้าเรามีลูกไปงานโรงเรียนเนี่ยค่ะ ซื้อติดบ้านไว้นะคะ น้องเขาจะได้ไม่แพ้เครื่องสำอางเนาะ ไม่ขึ้นผดขึ้นผื่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คลีนหน้าเสร็จแล้ว คลีนหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ <laughs> ใช้ ทิชชู่เปียก ใช้สำลี นะ ใช้เยอะมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็ไปล้างด้วยโฟมนะคะ ไปล้างด้วยโฟม หรือถ้าใครชอบแบบเป็นครีมล้างหน้า เป็นพวก cleanser ที่เป็นเนื้อครีมก็ วนๆๆแล้วเช็ดออกแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าได้เลย นะคะ หรือถ้าใครแบบ เป็นคนที่ถ้าเป็นแบบแนวคนต่างประเทศที่ไม่ใช่คนไทยที่เขาไม่ติดโฟม เขาก็จะใช้ cleansing ตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วจบ ไม่ล้างโฟมอีกเลย ก็คือวนน้ำมันเสร็จให้เป็นน้ำนมเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ ล้างน้ำเปล่าเลยค่ะ นี่อิ๋วขออนุญาตล้างอีกรอบหนึ่งด้วยน้ำมันนะคะ เพราะว่า คือถ้าใครแบบ ขี้เกียจก็ไม่ต้องล้างสองรอบเหมือนอิ๋วนะ อิ๋วเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วแบบเหมือนทำเบิ้ลอะ เวลาทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ คูณสองตลอดเลยนะคะ เพราะเรารู้สึกมั่นใจ แล้วตัวเนี้ยมันไม่ทำให้ผิวแห้งตึง glitter ยังอยู่ <laughs> ทีนี้นะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะวนออกให้เป็นน้ำนมให้ดู เมื่อกี้มันผสมกับสีดำทุกคนไม่เห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวจะให้มันออกมาเป็นน้ำนม น้ำนมมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยให้สิวอุดตันเรา ลดนะคะ นี่หมดอะ
อันนี้หมดเลยเนี่ย
หมดเอาไปทิ้งก็ได้ น้ำแร่ก็เป็นอะไรที่ใช้เปลือง วันนี้น้ำแร่นะทุกคน ถ้าทุกคนอยู่ในห้องน้ำก็ใช้น้ำในห้องน้ำได้เลย ทีนี้เดี๋ยวอิ๋วจะให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ยค่ะ มันจะออกมาเป็นน้ำนมแบบเนี้ยขาวๆ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยนะคะ มันช่วยทำความสะอาดผิวแล้วยังไม่พอ ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสิวอุดตัน สิวอักเสบเยอะๆ ตัว cleanser ตัว cleansing oil ตัวเนี้ยนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วย ใครที่เป็นสิวผดๆนะ ลองดู ลองซื้อไปใช้ดู ปากนะคะ อย่าลืม เอาเครื่องสำอางออกด้วย เอาลิปสติกออกด้วย เนี่ยค่ะ เอาทิชชู่เช็ดออกอีกรอบหนึ่ง เป็นทิชชู่เปียกนะคะ ดูคุณอิ๋วใช้แล้วใช้ออกง่ายสะดวกสะอาด ได้เลยค่ะ คุณออน จะแต่งหน้าจัดเต็มต้องออกให้สะอาดเลยนะคะ สะอาดแบบนี้เลย แบบที่อิ๋วสาธิตให้ดูนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปล้างด้วยน้ำเปล่าหรือว่าโฟมก็ได้นะ แต่เจ้า glitter นี่มันแบบมันเยอะไง เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเหลือ <laughs> ติดผมติดตัวติดผิว แต่ที่สำคัญเวลาเช็ดหน้านะทุกคน อย่าเช็ดย้ำที่เดิมๆ หรือว่าอย่าเช็ดแรงนะคะ เดี๋ยวผิวเราจะเหี่ยว ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะได้วิธีการล้างหน้าไปแล้วนะคะ ถ้าอยากให้อิ๋วมาไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อยากให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าสงสัยก็สอบถามมาทาง inbox ได้นะคะ อย่าลืมติดตามอิ๋วในช่อง YouTube Channel นะคะ ชื่อ Channel ว่า GuruAew Giffarine นะคะ แล้วก็ IG ด้วยนะคะ อิ๋วก็มี IG นะ เผื่อใครอยากเข้าไปดูรูปใน IG นะคะ ชื่อว่า search คำว่า GuruAew ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ทางเพจนะคะ ถ้าใครอยากจะติดตาม อยากสนิทสนมกับเรามากขึ้นนะคะ ก็กดติดตามหรือเห็นโพสต์ก่อนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อิ๋วไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย